วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 6 ถนนเหนือคลองเขาพนม ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ บริหารงานโดย นางมณี วรรณสอน ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายพรชัย อาจหาญ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางระพีพันธ์ เลาหะบรรจง ครู ปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายแดนทวี มานะจิต ครู ปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร จำนวนบุคลากรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ มีทั้งสิ้น 64 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษามีทั้งสิ้น 330 คนดังนี้ ระดับ ปวช จำนวน 203 คน ระดับ ปวส จำนวน 51 คน ปวช อสกช จำนวน 23 คน ปวส พบกลุ่ม จำนวน 53 คน โครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ จัดขึ้นเนื่องจากปัจจุบันมีผู้ว่างงาน และประชาชนผู้มีรายได้น้อยจำนวนมาก ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 กำลังเคลื่อนย้ายจากการทำงานสู่ภาคการเกษตรเป็นจำนวนมาก จึงต้องเร่งส่งเสริมให้เกษตรกรได้นำความรู้เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักความรู้และวิชาการตลอดจนการต่อยอดด้านการตลาด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พิจารณาแล้วเห็นว่า โครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ ภายใต้แนวคิด ทำเกษตรบนเนื้อที่ 1 ไร่ มีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน เฉลี่ยทั้งปี ในรูปแบบเกษตรรวมกลุ่ม เกษตรนวัตกรรม เกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูป เกษตรเทคโนโลยี เกษตรประณีต และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ซึ่งเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลประชาชนที่ประสบปัญหา เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ผลิตคนที่มีความสามารถในการสร้างคน สร้างงาน สร้างรายได้ภาคเกษตร ไปจนพัฒนาความเข้มแข็งให้กับชุมชน เกิดรายได้หมุนเวียนอย่างยั่งยืน รวมถึงส่งเสริมพัฒนาคนในชุมชน ให้เห็นถึงความสามารถทักษะในการประกอบอาชีพเกษตร ไปจนถึงประกอบธุรกิจด้านเกษตรได้ และพร้อมรับมือกับต่อบริบทของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่ออบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกระบี่ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมความรู้เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดภาระหนี้สิน สามารถประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งวิทยาลัยได้กำหนดการรับสมัครผู้เข้ารับอบรมจำนวน 100 คน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมความรู้ให้แก่เกษตรกร โดยคัดเลือกจากคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จำนวน 2 คน ผู้ว่างงานจำนวน 12 คน ผู้มีรายได้น้อยจำนวน 9 คน ผู้ที่สนใจเพิ่มทักษะทางด้านการเกษตรจำนวน 50 คน ผู้ที่สนใจการประกอบอาชีพอิสระจำนวน 5 คน ประชาชนทั่วไปจำนวน 22 คน ผู้เข้ารับอบรมแยกตามอำเภอต่างๆ ภายในจังหวัดกระบี่ได้ดังนี้ อำเภอเหนือคลองจำนวน 61 คน อำเภอเมืองจำนวน 9 คน อำเภอเขาพนมจำนวน 6 คน อำเภออ่าวลึกจำนวน 10 คน อำเภอคลองท่อมจำนวน 14 คน การดำเนินการโครงการได้ดำเนินการจัดประชุมคณะผู้บริหาร คณะครู และดำเนินการรับสมัครผู้เข้ารับการอบรมในช่องทางต่างๆ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนที่วางไว้ โดยมีการจัดอบรมภาคทฤษฎีจำนวน 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 มิถุนายน ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ และภาคปฏิบัติจำนวน 21 วัน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 28 ณ แปลงเกษตรของเกษตรกร วิทยาลัยจัดให้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ อาทิเช่น การวิเคราะห์และการสร้างทางเลือกในการผลิตบริการทางการเกษตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีพล เจาะจิต นายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ นโยบายการขับเคลื่อนโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ โดยนายวิศวะ คงแก้ว ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ พื้นที่ปลูกกำลังการผลิตและความต้องการสินค้าเกษตรตามชนิด พืช สัตว์ในท้องถิ่น โดยตัวแทนจากเกษตรกรจังหวัดกระบี่ แนวทางสู่วิถีเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ โดยนายพันศักดิ์ จิตรัตน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ การเรียนรู้การจัดการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ และการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยนางมณี วรรณสอน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ การตลาดเกษตรในโลกปัจจุบัน โดยนายสิริธร จุนชู ประธานอาวุโสหอการค้าประจำจังหวัดกระบี่ การวิเคราะห์การทำบัญชีฟาร์ม การใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ ประกอบด้วย การทำสมาร์ทฟาร์มเกษตรอัจฉริยะ เกษตรแม่นยำ ฐานการเรียนรู้การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ประกอบด้วย การผลิตลูกชิ้นจากเนื้อสัตว์ และน้ำสมุนไพร ฐานการเรียนรู้การผลิตพืช ประกอบด้วย การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ผักปลอดสารพิษ การผลิตองุ่น ฐานการเรียนรู้การผลิตสัตว์ ฐานการเรียนรู้การผลิตสัตว์น้ำ ประกอบด้วย การทำอาหารต้นทุนต่ำ จากการดำเนินดังกล่าว วิทยาลัยได้ออกนิเทศ ติดตามในแปลงเกษตรของเกษตรกร เพื่อบันทึกข้อมูลและให้คำแนะนำ ส่งผลให้เกษตรกรมีการพัฒนา มีรายได้เพิ่มขึ้น ลดภาระหนี้สินในครัวเรือน สามารถประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ พี่ชื่อพี่ต้อยสริญญาบัวงามนะคะ ปกติที่พี่ปลูกอยู่แล้วเป็นพืชผักสวนครัว ทั้งหมดนี้พี่จะเน้นเรื่องอินทรีย์ไม่ใช้เคมีเลย แล้วก็จากการที่พี่ได้ไปรับการอบรมทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ พี่ต้อยก็มองเห็นในที่ว่าการเลี้ยงปลาอินทรีย์ก็เลยจะใช้พวกผลผลิตที่เรามีอย่างต้นมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาเลี้ยงปลาเอง โดยที่ไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะคะ ตั้งใจแล้ว แล้วก็จะมีลงตัวหนอนเลี้ยงปลา ก็เลยเอาแนวคิดที่ทางมหาลัยอบรมมาวันนั้นนะคะมาปลูกพืชที่ว่าอย่าให้มีช่องว่างแวะมีแค่ทางเดินนะคะ ก็เลยได้ความรู้ตรงนี้เข้ามาพัฒนา ในแปลงของตัวเองได้เยอะมากค่ะ ก็ขอบคุณคุณมากมากค่ะคุณค่ะ
ลงมานะครับ ปกติตรงนี้ว่าจะปลูกกล้วยอย่างเดียวนะครับ ปลูกแล้วพอไปอบรมมาได้ความรู้ว่าทุกพื้นที่ต้องปลูกให้เต็ม ก็เริ่มลงตะไคร้นะครับ ตรงนี้ว่าจะลงตะไคร้ให้เต็ม แล้วก็ลงพวก ชะอมอะไรพวกนี้ครับจะลงทยอยไปเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ ทุกอย่างที่เราปลูกมันต้องใช้งบประมาณนะครับอาจารย์ นะครับ ต้องทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าตรงนี้มาอยู่ก็ประมาณปีหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าต่อไปสิ่งที่เราได้รับมาตรงนี้เพราะแนวข้างบนนี้ว่าจะทำเป็นปลูกป่านะครับ ปลูกป่าและปลูกพวกไม้ยืนต้น คู่กันไป นะครับ
ชื่อดวงใจพาลาค่ะ มาจากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกคชกระบี่ซึ่งมาจากหมู่บ้าน เจริญพัฒนาค่ะ มาวันนี้ได้มาดูการสาธิตการใช้โดรนซึ่งก็มีโอกาสได้บังคับโดรนไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ มันง่ายและซึ่งก็มันทำให้สะดวกในการที่เราจะเอาไปใช้ในแปลงเกษตรนะคะถ้ามีโอกาส ลองมาลองใช้โดรนดูค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ